นี่ครับคุณผู้ชมก็เร่งงานด่วนวันนี้ออกทั้งสองลำนะ นี่ สวยมากคันนี้ สวยไหมสีแดงลิเวอร์พูลนะ แต่วันนี้จริงๆเราจะมาดูคันนี้กันนะคุณผู้ชม มาช่วยกันตรวจงานหน่อยพรุ่งนี้จะส่งมอบแล้วนะก็คันนี้เสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็นของ ลูกค้าอำเภอสี่คิ้วนะครับอันนี้เป็นอ่าตู้ทึบซิ่งห้าตันคุณผู้ชมดู คันนี้ใส่ไฟตัดมงตัดหมอกหมดนะ นี่ ล้อ เอส เอส อาร์ นะครับกระทะบอย นะครับนี่ คันนี้เป็นตู้ทึบนะครับแล้วก็นี่ช่วงล่าง มีอ่าทำสายย่อ นะครับแหนบยี่สิบมิลชุดโชคไขว้ ท่อ นะครับ จริงๆไม่ได้มาตรวจงานคันนี้ครับเพราะคันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วด้วย <laughs> นะครับนี่ นะฮะปูท้ายเลสนะฮะคุณผู้ชม นะแต่คันนี้เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปนี่เราจะมาดูอีกคันหนึ่งอันนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดอ่า ระยอง นะครับแหลมระยองระยอง อะไรแหลมฉบังไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับก็ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับกำลังติดฟิล์มอยู่ นี่ครอบมือเปิดโครเมียม นี่ นะครับคันนี้เป็นคอกนะคุณผู้ชมคอกงานช่างบึ้งราชบุรี นะครับคอกงานช่างบึ้งราชบุรีก็ความสูงเมตรสามสิบห้าหรือสิบชั้นครึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชั้นครึ่ง นะครับ นี่ นี่กำลังรีดอยู่เลยครับ ออกวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้าทั้งสองคันนะครับ ลูกค้าบอกว่า ขอฟิล์มมืดๆหน่อย นะครับเราก็จัดให้นะครับ นี่ส่วนคันนี้ล้อหน้าลูกค้าใช้เป็น Lenso ดี วัน เอฟ ซี นะครับคือเจ้าตัว Lenso น่ะเขาเปลี่ยนไอตัว เขาตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรตัวเลเซอร์ยี่ห้อน่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ อ่า ดี วัน เอฟ ซี อันนี้เขายิงเลเซอร์ใหม่เป็น Lenso เลย นะครับเป็น Lenso เป็นชื่อยี่ห้อไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ดี วัน เอฟ ซี นะครับตอนแรกลูกค้าเนี่ยสั่งมาเป็น เอส อาร์ นี้ผมก็บอกว่า เอส อาร์ ใส่ได้ลูกค้าก็เลยคุยกันไปมาเอ้ยถ้า เอส อาร์ มัน คือลายเขาใส่กันเยอะแล้วก็เลยมาใส่ ดี วัน เอฟ ซี ก้านก็เลยจะยกยกขอบนี้นิดนึงก็สวยดีนะก้านดูยาวๆนะครับส่วนเบอร์ยางอันนี้ก็จะเป็นสอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปดนะครับคุณผู้ชมสอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปดนะครับแล้วก็คันนี้มีใส่ครอบโครเมียมแล้วนะแล้วก็ล้อหลังนะครับใช้เป็นเจ้าตัว อ่าแม็กบรรทุก Lenso นะครับลูกค้าขอมาบอกว่าอยากได้ชุด Lenso ทั้งหน้าและหลัง นะครับก็เอาเฮจัดให้ทั้งชุดไปเลย Lenso นะครับ แล้วแต่ความชอบนะของโปรก็มีนะถ้าใครอยากได้ของโปรสั่งได้ นะแล้วก็จะมีนี่ฮะโช้คสีม่วงเป็น Profender นะครับคุณผู้ชมโช้ค Profender สีม่วงนะครับแล้วก็แหนบบรรทุกยี่สิบมิลเหมือนกันข้างละห้าตัว นะครับแต่สเต็ปของคันนี้จะไม่ย่อเท่าคันตู้ทึบ นี่คันนี้จะย่อกว่าเพราะคันนี้เปลี่ยนตรงเตงด้วย คันนี้จะเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งฝ่ามือ นะครับประมาณนี้แต่ก็ดูไม่สูงมากนะ แต่คันนี้ก็จะ หนึ่งฝ่ามือก็อีกนิดนึงนะครับหนึ่ง หนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วประมาณนี้ นะครับคันนี้ก็จะสูงกว่านิดหน่อยไม่ต่างกันเยอะอันนี้ก็ถือว่ายังขับดีอยู่แต่ว่าถ้าถามว่าขับรถเปล่าช่วงนิ่มอันไหนดีกว่าอันนี้ดีกว่านะเพราะว่าอ่าระหว่างเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพไหนๆรถก็อยู่ให้เปรียบเทียบแล้วเนี่ยครับ ระหว่างเจ้าตัวแหนบกับ อ่ายางรองปลายแหนบมันมีระยะห่างกันเยอะกว่าหน่อยงั้นเวลาตกหลุมเวลาที่โช้คเดิมเขาให้ตัวเนี่ยตอนที่มันยังไม่พิงกับกับแหนบบรรทุกอะนะครับฉะนั้นมันจะมีช่วงที่ยุบตัวได้มากกว่า แต่พอเป็นย่อนะครับ ถามว่าจะกระด้างปึ้งปังปึ้งปังไปขนาดนั้นเลยไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะถึงเนี่ย มันจะถึงระยะของเจ้าตัว ยางรองปลายแหนบอะไวกว่านะครับฉะนั้นเวลาที่ไม่ได้บรรทุกแล้วแหนบให้ตัวมันมาพิงยางรองปลายแหนบไวอะ ระยะที่มันจะนุ่มนวลที่จะยุบตัวน่ะ มันก็จะเหลือน้อยกว่านะครับฉะนั้นถ้าถามว่าอันไหนนิ่มกว่า ต้องเป็นคันนู้น นะครับแต่ต้องบอกว่าทรงรถที่เราทำทุกคันเนี่ย นะครับอย่างคันนี้เราจะมีย้ายหูแหนบหน้า นะครับย้ายหูแหนบหน้าเห็นไหม ย้ายขึ้นไปหนึ่งนิ้ว นะฮะย้ายขึ้นไปหนึ่งนิ้วนะครับทีนี้ถามว่า ทรงที่เราทำเนี่ยมันจะตูดลอยไหมไม่ลอยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูมุมข้างๆตรงนี้ก็รู้ นะฮะมันจะเข้าทรงนะครับเข้าทรงไม่ใช่ร่างทรงนะ <laughs> นะหมายถึงทรงรถนะทรงรถรูปร่างรถเนี่ยมันจะผมว่ามันสวยดีมันกำลังสวยนะครับจะเอาแบบถ้าแบบนี้ก็คือ หน้ากับหลังเกือบเสมอกันแล้ว แต่ถ้าทางนี้ก็จะเห็นความต่างนิดหน่อยแต่เวลาที่บรรทุกอะครับคุณผู้ชม พอช่วงแหนบที่ให้ตัวมันไปพิงกับแหนบบรรทุกใช่ไหมที่เราเสริมเข้าไปอะ หลังมันกดลงปุ๊บหน้ามันท้ายมันจะเสมอกันนะครับแต่ถ้าวิ่งรถเปล่าผมว่าทรงแบบนี้สวยดีนะ ถ้าถามส่วนตัวผมผมว่าทรงอะจะจะไม่ได้ตูดโด่งแล้วหน้าทิ่มเหมือน เหมือนที่เราเห็นรถหลายๆรุ่นอะไรพวกนี้นะถือว่าต้องบอกงี้ สำหรับใครที่อยากได้สเต็ปนิ่มๆผมแนะนำสเต็ปนี้แล้วความสวยน่ะคือมันทรงมันซิ่งด้วยนะคุณผู้ชมผมว่าทรงมันสวยด้วย นะครับตูดไม่โด่งเกินไปแล้วก็หน้าไม่กดเกินไป นี่ เห็นไหม ประมาณนี้คุณผู้ชมว่าได้ไหมอ่าความรู้สึกนะถ้าเราไม่มองเรื่องย่อนะครับผมว่าทรงมันได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงๆดีกว่า เนี่ยครับประมาณเนี้ย ได้อยู่นะ นะครับได้อยู่ได้อยู่ นะครับสำหรับใครที่เอาไปวิ่งรถคอกแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากให้เตี้ยที่สุดนะครับจริงๆอันนี้ถือว่ายังไม่ได้เตี้ยที่สุดนะคุณผู้ชม นี่แต่ดูสเต็ปคันนี้เห็นไหม หน้าหลังเนี่ยช่วงขนาดตรงพื้นตรงเนี้ยหน้ากับหลังมัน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 จะเท่ากันแล้วนะเพราะว่าข้างหลังใส่ตรงเตงย่อเข้ามานะครับมันจะเท่ากันแล้วแต่ถ้าถามว่าถ้าอยากได้แบบต่ำกว่านี้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมทำได้นะ ก็ใส่ตัวกล่องโหลดเสริมเข้าไป สำหรับล้อหลังแล้วข้างหน้าก็เปลี่ยนโช้คโหลดเลย นะให้มันลงต่ำที่สุดให้มันย่อที่สุดเลยแต่อันนั้นอะบอกเลย แข็งอย่างเดียว <laughs> สัมผัสทุกทุกทุกอะไรทุกคลื่นถนนทุกร่องถนนนะฮะคุณผู้ชม นะครับนี่ก็เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้แล้วก็เสร็จหมดแล้วสำหรับคันนี้ก็เสร็จแล้วเหลือคันนู้นมีฟิล์มบานหลังที่พี่โมด กำลังจะติด นี่ก็อันนี้เหลือฟิล์มบานหลัง แล้วก็ฟิล์มบานหน้านะครับคุณผู้ชมก็จะเสร็จแล้วแหละ นะครับส่วนภายในคันนี้ไม่มีเปลี่ยนจอนะ นะครับอันนี้เป็นวิทยุเดิม นะครับแต่ถ้าคันนี้มี เพิ่มจอเข้ามา เป็นจอ Android เอาไว้ดูตอนถอย นี่ นี่มีจอ Android นะครับไปดูตอนถอยนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับอยากได้สเต็ปแบบไหนบรรทุกกี่ตันก็ทำตามน้ำหนักบรรทุกก็ได้หรือทำตามงบประมาณก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดปล่อยอุปกรณ์ไหลอยากได้ครบๆไม่ต้องไปทำอีกก็แจ้งมาได้เลยนะครับเราปล่อยไหลในเรื่องของราคาตามที่เราทำจริงนะต้องบอกว่าทำจริงนะฮะ เราทำให้ได้ โอเคผมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้เซลต้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ